คำว่าเสรีนิยมประชาธิปไตยเราได้ยินกันบ่อยมากเลยใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะลองย้อนกลับไปดูที่จุดกำเนิดของแนวคิดนี้กันครับ ซึ่งมันเกิดท่ามกลางยุคสมัยที่วุ่นวายสุดๆ และเกิดจากการปะทะกันทางความคิดครั้งใหญ่ที่เปลี่ยนโฉมหน้าโลกของเราไปเลย เอาละครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นจากคำถามที่เหมือนจะง่าย ๆ แต่จริง ๆ แล้วลึกซึ้งมาก นั่นก็คือ ระหว่างความปลอดภัยแบบสุดๆ ไปเลย กับเสรีภาพแบบเต็มที่เนี่ยอะไรมันสำคัญกว่ากัน ซึ่งนักคิดสองคนในยุควิกฤตได้ให้คำตอบที่ต่างกันสุดขั้วเลยครับ และคำตอบของพวกเขานี่แหละ คือรากฐานของสังคมที่เราอยู่กันในทุกวันนี้ เรื่องราวของเราเนี่ยนะครับ ย้อนกลับไปไกลเลยที่อังกฤษในศตวรรษที่ สิบเจ็ด ลองนึกภาพตามนะครับ ตอนนั้นบ้านเมืองนี่วุ่นวายสุดๆเลย คือแบบการเมืองศาสนาตีกันมั่วไปหมด กษัตริย์กับรัฐสภาก็รบกันเอง จนกลายเป็นสงครามกลางเมืองนองเลือดไปทั้งประเทศเลยครับ และท่ามกลางความโกลาหลนี่แหละครับ มันมีนักปรัชญาสองคน โทมัส ฮอบส์กับจอห์น ล็อก ที่เขาเกิดคำถามขึ้นมาพร้อม ๆ กันเลยว่า เฮ้ย ถ้าโลกนี้มันไม่มีกฎเกณฑ์ ไม่มีผู้ปกครองเลยเนี่ย สภาพมันจะเป็นยังไง แล้วเราจะออกจากความวุ่นวายนี้ไปได้ยังไง เอาล่ะครับ เรามาทำความรู้จักกับสองคนนี้กันดีกว่า ที่น่าสนใจก็คือ ทั้งสองคนเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์เดียวกันแท้ๆนะครับ เห็นความวุ่นวายเหมือนกันเป๊ะๆแต่กลับมองธรรมชาติของมนุษย์ต่างกันแบบคนละเรื่องเลย และไอ้จุดเริ่มต้นที่ต่างกันเนี่ยแหละ มันเลยทำให้ข้อสรุปเรื่องการปกครองของพวกเขาเนี่ย โอ้โห ไปคนละทางเลย มาครับ เรามาเจาะลึกทีละคนกัน โอเค เริ่มที่คนแรกก่อนเลย โทมัส ฮอบส์ คือฮอบส์เนี่ยเขาเห็นความโหดร้ายของสงครามมากับตาตัวเองเลยไงครับ มันเลยทำให้เขามองมนุษย์ในแง่ร้ายแบบสุดๆ ไปเลย เขาเชื่อว่าลึกๆ แล้วเนี่ย มนุษย์เราอะมันก็ขับเคลื่อนด้วยความเห็นแก่ตัวนี่แหละ แล้วก็อยากจะมีอำนาจเหนือคนอื่นอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นในมุมของฮอบส์เนี่ยโลกที่ไม่มีรัฐบาลไม่มีกฎเกณฑ์อะไรเลย มันก็ไม่ต่างอะไรกับฝันร้ายเลยครับ เขาใช้คำว่ามันคือสงครามที่ทุกคนรบกับทุกคนน่ะ แล้วชีวิตในสภาพแบบนั้นน่ะเหรอโห มันจะโดดเดี่ยว ยากจน น่ารังเกียจ ป่าเถื่อน และอายุสั้น คือไม่มีใครปลอดภัยเลย คำถามก็คือ แล้วจะหนีจากสภาพที่มันเหมือนนรกบนดินนี้ได้ยังไง ทางออกที่ฮอบส์เสนอนี่ โหเด็ดขาดมากครับ เขาบอกว่าทางเดียวเลยนะ คือทุกคนต้องมาทำสัญญาประชาคมร่วมกัน สัญญานี้ก็คือเราทุกคนเนี่ยยอมสละเสรีภาพทั้งหมดที่มีโยนทิ้งไปเลย แล้วมอบอำนาจเด็ดขาดทั้งหมดเนี้ยให้กับผู้ปกครองคนเดียวที่แข็งแกร่งมากๆ ซึ่งฮอบส์เรียกผู้ปกครองคนนี้ว่าเลไวอาธาน ซึ่งเป็นชื่อของอสูรกายในตำนาน แลกกับอะไรเนาะเหรอ แลกกับสิ่งเดียวเลยครับ ความปลอดภัย คือถ้าจะให้พูดแบบบ้านๆเลยก็คือ ยอมทุกอย่างเพื่อความสงบสุขนั่นเองครับ ทีเนี้ยตัดข้ามมาที่จอห์นล็อกครับ ล็อกนี่คือไม่เห็นด้วยเลย แบบไม่เห็นด้วยอย่างแรง เขามองโลกคนละมุมกับฮอบส์แบบสิ้นเชิงเลยครับ แล้วก็เสนอแนวคิดอีกแบบหนึ่งขึ้นมาโต้แย้งมุมมองที่มันดูมืดมนของฮอบส์ คือล็อกเขาเชื่อว่า เฮ้ย ต่อให้ไม่มีรัฐบาลอะนะ มนุษย์เราก็ไม่ได้ไร้ระเบียบขนาดนั้นซะหน่อย เพราะจริงๆ แล้วเราทุกคนเกิดมาพร้อมกับสิ่งที่เรียกว่ากฎธรรมชาติ แล้วก็สิทธิตามธรรมชาติ ซึ่งสิทธิพวกนี้มันติดตัวเรามาเลย นั่นก็คือสิทธิในชีวิต ในเสรีภาพ แล้วก็ในทรัพย์สินของเรา มันไม่ใช่สิ่งที่กษัตริย์ หรือรัฐบาลที่ไหนจะมามอบให้เรา หรือจะมาเอาไปจากเราได้ง่าย ๆ นะครับ อ้าว แล้วถ้าอย่างนั้นปัญหาคืออะไรล่ะ ในมุมของล็อกเนี่ยปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าคนเรามันเลวโดยสันดานนะ แต่ปัญหามันคือ เวลาที่คนเราทะเลาะกัน หรือมีข้อพิพาทกันเนี่ย มันไม่มีคนกลางหรือกรรมการมาช่วยตัดสินให้ไงครับ ต่างคนต่างก็คิดว่าตัวเองถูก สุดท้ายเรื่องเล็ก ๆ ก็อาจจะบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่ จนถึงขั้นรบกันได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นทางออกของล็อกเลยต่างกับฮอบส์แบบคนละขั้วเลยครับ เขาบอกว่าที่เราต้องมีรัฐบาลเนี่ยไม่ใช่เพื่อจะไปยอมสละสิทธิ์ทุกอย่างให้เขานะ แต่เราตั้งรัฐบาลขึ้นมาก็เพื่อให้เขามาทำหน้าที่เป็นกรรมการที่เป็นกลางให้เราเฉยๆ หน้าที่หลักๆของรัฐบาลเลยก็คือ ปกป้องสิทธิที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยแหละ ไม่ใช่มาควบคุมหรือมาเอาสิทธิของเราไป และนี่แหละครับ คือแก่นเลยคือหัวใจของแนวคิดที่เรียกว่าเสรีนิยมนั่นเอง เอาล่ะ ถึงตรงนี้เราก็จะมี สอง ไอเดียใหญ่ ๆ ที่กำลังสู้กันอยู่ใช่ไหมครับ ทางหนึ่งคือความปลอดภัยแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดของฮอบส์ กับอีกทางคือเสรีภาพที่ต้องได้รับการปกป้องของล็อก แล้วคำถามคือ แล้วโลกยุคใหม่ของเราเนี่ยเขาเลือกเดินไปทางไหนกันแน่ คำตอบอาจจะน่าแปลกใจนิดหน่อยนะครับ ก็คือเขาเลือกทั้งสองทางเลย และนี่แหละครับ คือจุดที่ไอเดียของทั้งสองคน มันถูกเอามาผสมกัน จนกลายเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าเสรีนิยมประชาธิปไตยนี่แหละครับ ลองคิดง่าย ๆนะครับ ส่วนที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยมันมาตอบคำถามว่าอำนาจสูงสุดมาจากไหนคำตอบก็คือมาจากประชาชน ส่วนคำว่าเสรีนิยมที่ได้ไอเดียมาจากล็อกเนี่ยมันมาตอบอีกคำถามหนึ่งว่า แล้วอำนาจที่ว่าเนี่ยมันมีขอบเขตไหมคำตอบก็คือ มีสิ ขอบเขตของมันก็คือ ห้ามละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนเด็ดขาด พอเอามารวมกัน มันก็เลยกลายเป็นสูตรนี้แหละครับ คืออำนาจเป็นของประชาชน แต่อำนาจนั้นต้องถูกจำกัดด้วยการคุ้มครองสิทธิของแต่ละคน ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ เสรีนิยมประชาธิปไตย มันคือรัฐบาลที่มาจากพวกเราทุกคนนี่แหละ แต่ในขณะเดียวกัน รัฐบาลนั้นก็มีขอบเขตอำนาจที่ชัดเจน มีหน้าที่ต้องปกป้องเสรีภาพของเรา จะมาใช้อำนาจมั่วซั่วไม่ได้ แล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันบอกอะไรกับเราในยุคปัจจุบันบ้าง คือการถกเถียงกันระหว่างแนวคิดของฮอบส์กับล็อกเนี่ย เอาจริง ๆ มันไม่เคยจบลงเลยนะครับ ไอ้คำถามที่เขาเถียงกันเมื่อ สี่ร้อย กว่าปีก่อนเนี่ย ทุกวันนี้เราก็ยังเถียงกันอยู่เลย ไม่เชื่อลองดูสิครับ ทุกครั้งที่มีการคุยกันเรื่องกฎหมายความมั่นคง หรือเรื่องที่ว่าเรายอมสละสิทธิส่วนตัวบางอย่างได้ไหมเพื่อความปลอดภัยของส่วนรวม หรือแม้แต่เรื่องง่ายๆ อย่างขอบเขตของเสรีภาพในการพูด จริง ๆ แล้วทั้งหมดนั้นน่ะ มันก็คือการกลับไปตอบคำถามเดิมของฮอบส์กับล็อกนั่นแหละครับ ว่าเราจะหาจุดสมดุลตรงกลาง ระหว่างป้อมปราการที่แข็งแกร่งของความปลอดภัย กับทุ่งกว้างอันไร้ขีดจำกัดของเสรีภาพได้ยังไง
ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบที่ถูกต้องที่สุด และเป็นโจทย์ที่คนในทุกยุคทุกสมัยต้องช่วยกันขบคิดหาคำตอบด้วยตัวเองต่อไปครับ